เริ่มค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีจากเออปารีสนะครับ ก็วันนี้อากาศเนี่ยดีมากเลย ค่อนข้างเย็นละ ก็วันนี้เนี่ยได้มีโอกาสที่ดีไปกว่านั้นเนี่ยคือได้มีโอกาสเจอกับคนไทยนะฮะที่กรุงปารีสนะฮะก็เป็นกลุ่มคนไทยบอกตรงที่ผมมาหลายครั้งแต่ก็ยังไม่ยังไม่ได้เจอนะ รอบนี้เนี่ยก็มีผสมกันทั้งเอ่อรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วก็มีรุ่นป้าด้วยดีใจมาก แล้วก็ที่ดีใจกว่านั้นคือได้มาแชร์ เอ่อประสบการณ์การเดินทางมายุโรปรอบนี้นะฮะก็อย่างที่ใครตามผมเนี่ยก็ผมก็ได้ไปมีโอกาสได้ไปอังกฤษเอ่อไปฝรั่งไปไปเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็มาจบที่ปารีสที่นี่ คืออยากเอาไอเดียมาแชร์นะฮะเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเอ๊ะ ในฐานะที่เป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างให้มากกว่าเดิม รวมถึงเอ่อ ช่วยผลักดันให้มีการเปลี่ยนแปลงเร็วมากขึ้นในประเทศไทย อย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงในเมืองไทยเยอะมากนะ เรื่องเพดานการพูดถึงสถาบันกษัตริย์เนี่ยมันก็ลงมาบางคนเนี่ยเขาบอกมันลงมาจนพังหรือมันทะลุขึ้นบนฟ้าแล้ว แล้วคนที่อยู่ต่างประเทศอย่างเราเนี่ยจะทำอย่างไรให้สามารถ catch up ได้กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเมืองไทย ผมก็เลยเอาไอเดียเหล่านี้มาแชร์กับเพื่อนๆที่ที่ปารีสนะฮะก็เบื้องต้นได้รับการตอบรับค่อนข้างดี ก็มีน้องๆหลายคนเนี่ย สนใจถามว่าเอ๊ะเขาจะมีส่วนช่วยอย่างอย่างไรบ้าง ก็คงต้องทิ้งท้ายไว้อย่างนี้ยังไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่หวังว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรก็ตามมันต้องอยู่ด้วยความหวัง <laughs> แล้วคงหวังว่าเออมันจะมีการสร้างกลุ่มใหม่ๆขึ้นมาที่ปารีสนะฮะแล้วก็ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยผมก็ยินดีที่จะเป็น ผู้ปรึกษาอาวุโส หรือว่าศัพท์เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นองคมนตรีให้ก็แล้วกันนะคะ
องคมนตรี
โอเคนะครับ ก็ส่งความรักความปรารถนาดีมาจากกรุงปารีสนะครับ